อีกหนึ่งโพสต์ที่เห็นตามโลกโซเชียลเป็นประจำ โดยเฉพาะกับกลุ่มคอมหรือว่าคอนโซล นั่นก็คือทำไมดูสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์เล่นเกมแล้วสนุกมาก แต่ไงพอมาเล่นเองแล้วไม่สนุกซะงั้น ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่ามันก็เป็นแค่เรื่องส่วนบุคคล แต่พอไปไปมาๆมันเริ่มเยอะ งั้นลองมาเขียนสคริปต์แล้วทำคลิปดูดีกว่า และก็นั่นแหละครับ สาเหตุที่มาของวิดีโอตัวนี้ ผมจะมาแชร์ให้ฟังกันว่าทำไมหรือว่าเพราะอะไรทำไมการนั่งดูถึงมีความสุขมากกว่าเล่นเอง ซึ่งข้อมูลในวิดีโอตัวนี้จะมาจากการสังเกตวิเคราะห์และก็สอบถามจากหลายๆคนด้วยตัวผมเอง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ 100% ครับ ลองฟังแล้วเอาไปคิดตามกันดูก็พอแต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop หากคุณกำลังมองหาคอมพิวเตอร์ราคาดีพร้อมเล่น และมีบริการหลังการขายที่ดีก็ต้องร้านนี้เท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับเอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเพราะอะไรการได้ดูคนอื่นเล่น บางครั้งมันถึงได้สนุกกว่าการเล่นเอง มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปหาข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงได้มีอาการแบบนั้น อันนี้เราต้องมาถามตัวเองก่อนว่าเรามีความสุขที่ได้ดูคนอื่นจริงไหม เพราะถ้าเกิดคุณมีความสุขอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปหาสาเหตุ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบเล่นเกม แต่คุณแค่มีความสุขที่ได้ดูและก็ชอบในตัวยูทูบเบอร์หรือว่าสตรีมเมอร์คนนั้น คุณอาจจะชอบการยิงมุก การ entertain การนำเสนอ การแปล การเล่นหรืออะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ในชีวิตประจำวันน่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ดูคนอื่นเล่น คุณก็ไม่ได้เล่นเกมอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบนี้นะ อันนี้คือไม่ต้องแคร์เลย ดูต่อไปดีแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็จะรวมไปถึงคนที่ไม่มีพวกเครื่องให้เล่น ประมาณว่าไม่มีคอมไม่มีคอนโซล มีแค่มือถือก็เลยอยากแค่ดูไปก่อน อันเนี้ยก็ใช้เป็นเหตุผลได้เช่นกัน เพราะว่าจริงๆ คุณอาจจะอยากเล่น แค่เพียงตอนนี้คุณยังไม่มีโอกาสก็เลยไม่ได้เล่นเฉยๆ แต่ว่าสำหรับคนที่เขามีเครื่องทุกอย่างพร้อมเล่น ที่บ้านมี Nintendo Switch มี Xbox Series มี Playstation 5 มี PC แต่กลับบอกว่าดูคนอื่นเล่นแล้วสนุกกว่า เอ๊ะ มันยังไงซึ่งผมก็พยายามไปดูไปสำรวจมา แล้วผมก็เจอสาเหตุหลักๆอยู่ประมาณ 3 เรื่อง เรื่องแรกคือมันเข้าไม่ถึง สำหรับเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเลือกดูยูทูบเบอร์เล่น ทั้งๆที่เล่นเองก็ยังได้ ซึ่งคำว่าเข้าไม่ถึงเนี่ยมันกว้างมากเลย เกมอาจจะยากเกินไปเล่นแล้วไม่ผ่านสักที เกมอาจจะน่ากลัวเกินไป ทนเล่นต่อไม่ไหวหัวใจจะหยุดเต้น หรือไม่ก็บางทีเจอกำแพงภาษาเข้าไปเต็มๆ อยากเล่นแต่แปลเองไม่ถูก เนี่ยอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ในนิยามคำว่าเข้าไม่ถึงได้หมดเลยซึ่งในจุดนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้พวกครีเอเตอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ที่เขามีความสามารถเขามีบทบาทกันมากขึ้น เพราะถ้าเกิดสมมติเกมมันยากมาก แต่ว่าตัวครีเอเตอร์เขาเก่ง ตอนดูมันก็สนุกเร้าใจโดยที่เราเองไม่ต้องหัวร้อน โดยเฉพาะกับเรื่องแปลไม่ได้เนี่ยอันนี้สำคัญเลย เพราะบางคนเขาแค่อยากรู้เนื้อเรื่องแต่เขาไม่เก่งภาษา แล้วกับบางเกมเนื้อเรื่องมันยาวมาก ถึงแม้คนจะบอกมาเยอะว่าเกมเนี่ยเนื้อเรื่องโคตรล้ำโคตรสนุก แต่ปัญหาคือเราแปลไม่ได้ไง พอได้เจอคนที่เขาแปลเก่งๆคล่องๆใช้ภาษาที่ถูกต้องฟังง่าย มันก็ฟินดิ ทีนี้ก็ดูเอาดีกว่าไม่ต้องซื้อมาเล่นเองให้งงแล้ว ยิ่งถ้าเกิดช่องนั้นเขาดันเล่นเกมในแบบที่เราชอบหรืออยากดูอยู่แล้วอ่ะมันก็ยิ่งถูกใจหนักเข้าไปใหญ่ ดังนั้นเนี่ยแหละครับสาเหตุแรกเลยที่ทำให้การดูมันสนุกกว่าการเล่นเอง มีเครื่องมีเกมพร้อมแต่เล่นเองแล้วมันเล่นไม่ไหวอ่ะยังไงการไปนั่งดูคนอื่นที่เขาเล่นได้มันก็น่าจะดีที่สุด เรื่องที่ 2 อันนี้ก็คือเรื่องยอดฮิตเหมือนกันเลย นั่นก็คือเหนื่อยไม่ก็หมดไฟในการเล่น คือถ้าถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่นมีเครื่องมีเกมพร้อมไหมอันเนี้ยพร้อมสุดๆ แต่ถ้าเกิดเปิดเล่นเมื่อไหร่ให้ไม่เกิน 10 นาทีคือไม่ไหวแล้ว มันจะหลับกันให้ได้เลย แปลกมากทั้งๆที่สมัยก่อนน่ะเล่นเกมทั้งวันมันก็ยังไหว แต่ไงตอนเนี้ยแค่นิดหนึ่งก็จะตุบซะแล้วสำหรับเรื่องนี้เหตุผลมันก็ง่ายๆเลย คือคุณเหนื่อย อาจจะเป็นการเหนื่อยจากการทำงาน การใช้ชีวิต การเรียนหรืออายุที่มันมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไป รู้แค่ว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน ตอนที่มีเวลาว่างก็เลยอยากแค่อยู่เฉยๆ แต่เกมมันก็อยากรู้อยากเล่น โดยเฉพาะตอนที่เกมออกใหม่ที่เราชอบมันก็อยากลองมากเลย แต่พอเปิดมาแล้วต้องมาเจอเกมที่เขาเล่าเรื่องนานๆ แบบที่เกมยุคนี้ชอบเกริ่นเรื่องเป็นชั่วโมงมันก็ไม่ไหว กลับกันการนั่งดูเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเดียวกัน แต่มันก็ไม่ได้เหนื่อยเท่ากับการเล่นเอง เพราะว่าตอนคุณเล่นคุณต้องฟังต้องอ่านต้อง active ตัวเองตลอดเวลา ต้องตีความต้องทำความเข้าใจแบบที่สมองคุณจะไม่ได้พัก แต่ถ้าเกิดเป็นการดูเมื่อไหร่เรื่องเนี้ยคือตัดออกไปได้เลย เพราะเอาจริง ๆ แล้วการดูมันก็เหมือนกับการดูพวกช่องสรุปเนื้อหาสรุปเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ คือเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องตีความไม่ต้องเก็บพวกรายละเอียด เรื่องพวกเนี้ยถ้าเกิดตัวคนทำช่องเขาไม่ได้ทำแย่เกินไป ผมว่ายังไงเขาก็น่าจะสรุปได้รู้เรื่อง และการดูเนี่ยถึงแม้ว่าสมองหรือร่างกายเราจะล้าถึงขีดสุดจนไม่สามารถรับสารอะไรพวกนี้ได้แล้ว แต่เราก็สามารถหยุดหรือว่าหลับคาจอไปเลยก็ได้ อยากดูเมื่อไหร่ก็กลับมาดู ซึ่งมันไม่เหมือนกับการเล่นเองอะที่ทั้งร่างกายแล้วก็สมองมันจะไม่ได้หยุดพัก คือก็จริงอยู่ที่ถ้าเกิดคุณเหนื่อยคุณก็แค่ปิดเกมทิ้งไปแล้วไปนอน แต่กว่าที่คุณจะมีกระจิตกระใจอยากเปิดเล่นอีกครั้งอะผมว่ามันก็ไม่ง่ายเลยนะ ดังนั้นเรื่องความเหนื่อยหรือว่าหมดไฟเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นอีกสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คนเลือกดูมากกว่าเล่นด้วยตัวเอง เรื่องที่ 3 นั่นคือเกมมันไม่สนุกสำหรับเรื่องเนี้ยหลายๆคนอาจจะเจอหลายๆคนเป็น แต่หลายๆคนดันไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งส่วนมากก็จะตั้งคำถามว่าเคยเป็นไหมดูคนอื่นเล่นน่ะสนุกมากแต่เล่นเองแล้วไม่สนุก แล้วคนที่เขาตั้งคำถามแบบเนี้ยส่วนมากเขาจะเจอคำตอบประมาณว่า คุณน่ะแปลไม่ได้หรือว่าดู spoil มาแล้วหรือเปล่ามันเลยไม่สนุก ซึ่งผมว่ามันก็ไม่เสมอไป เพราะถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่ใช่เหตุผลแบบนั้น แล้วคุณดูแล้วคุณไม่สนุกอ่ะ ผมให้คิดเอาไว้ก่อนเลยว่าความจริงแล้วเกมมันอาจจะไม่ได้สนุกเท่าที่คุณคิด เพราะว่าการที่เกมมันจะสนุกหรือไม่สนุก ต่อให้คุณดูมาเยอะแค่ไหน หรือแม้แต่คุณจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่อง ยังไงในส่วนของ gameplay มันก็ยังต้องสนุก เพราะว่าความสนุกที่คุณจะได้สัมผัสความท้าทายด้วยตัวเอง ผมว่าต่อให้ตัว creator จะเก่งยังไง เรื่องนี้มันก็ส่งต่ออารมณ์ให้กันไม่ได้อะอารมณ์เหมือนเราดูรีวิวอาหารนั่นแหละครับ อาหารน่ากินมาก คนบรรยายดีมาก โอ้โห นุ่มละมุนกลมกล่อม อย่างมากมันก็แค่ให้เราอยากกินตาม แต่ยังไงลิ้นเราก็ไม่มีความมีทางรู้สึก ดังนั้นไม่แปลกเลย หากคุณเล่นเองแล้วคุณจะรู้สึกว่าเกมมันไม่สนุกเหมือนตอนที่ดู เพราะสุดท้ายแล้วความสนุกจากการดูหรือว่าเล่นเองมันก็ไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน นั่นแหละครับสาเหตุที่คำวิจารณ์ของคนที่ไม่เคยเล่นมันดูไม่น่าเชื่อถือ คือถ้าเกิดเป็นการวิจารณ์เนื้อเรื่องอันเนี้ยพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นการวิจารณ์ด้าน gameplay โดยที่ยังไม่เคยสัมผัสเอง ผมว่ามันก็แปลกๆ แล้วทีเนี้ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าถ้าเกิดเกมไม่สนุกจริง แล้วทำไมตอนดูถึงสนุกอะถ้าเกิดถามผม ผมก็คงตอบได้แค่ว่า creator เขาเก่ง ส่วนจะเป็นเก่งเรื่องอะไรนั้น อันนี้มันก็แล้วแต่เราจะมอง อาจจะเป็นเก่งนำเสนอ เก่งเล่าเรื่อง เก่งการแปลเล่นเก่ง หรือแม้แต่มี power อะไรสักอย่างให้เราอยากดูเขาเล่น แค่นั้นน่ะก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เรามีความสุข โดยที่เกมไม่ต้องสนุกจริงก็ยังได้ คุณเคยลองสังเกตกันไหมอ่ะ บางทีที่แบบเขาเอาเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาเล่น คอนเทนต์ก็น้อยภาพก็ไม่สวย แต่เขาดันทำให้คนดูมีความสุขซะงั้น นั่นแหละครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันสนุกและก็อยากซื้อมาเล่นตาม แต่ถ้าเกิดเล่นตามแล้วมันดันไม่มีความสุข อันนี้ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเกมมันอาจจะไม่ได้สนุกจริง หรืออย่างน้อยเกมนั้นมันอาจจะสนุกแหละ แต่มันอาจจะไม่ใช่เกมที่เราชอบ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อเนี้ยมันไม่แปลกเลย ที่เราจะไปดูใครสักคนแล้วสนุกมาก แต่พอเล่นเองแล้วมันน่าเบื่อ อ่ะหลังจากที่ฟังสาเหตุหลักๆกันไปแล้วว่าเพราะอะไรการดูมันถึงสนุกกว่าการเล่นเอง แล้วเรื่องเนี้ยมันควรจะแก้ไขอะไรตรงนั้นไหม ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าไม่ต้องก็ได้ ก็ถ้าเกิดคุณทำแล้วมีความสุขมันไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วมันจะมีปัญหาอะไรอะเพียงแต่บางทีเราอาจจะแค่เคืองใจนิดหน่อย ว่าการที่มีแต่สายดูเนี่ยมันจะทำร้ายวงการเกมหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นในด้านการตลาดบอกเลยว่าไม่ครับเพราะว่าตัว creator เนี่ยแหละตัวโฆษณาชั้นเยี่ยมที่บางทีก็ทำให้ผู้พัฒนาเขาไม่ต้องมาขอร้องหรือว่าจ่ายค่าจ้าง ส่วนในด้านคนดูอะถ้าเกิดเขาอยากเล่น ต่อให้ดูมาจนจบดูซ้ำหลายรอบเป็น10สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาชอบจริงๆ ก็ต้องหาซื้อมาเล่นเองอยู่ดี เพราะว่าผมไม่ค่อยเจอนะ คนที่แบบเฮ้ยกูไม่ซื้อเกมนี้มาเล่นดีกว่า เพราะว่ากูดูพี่ตึ๊ดๆๆเล่นมาแล้ว เลยเอาตังค์ไปซื้อเกมที่ยังไม่เคยดูมาเล่น คนแบบเนี้ยผมว่าอาจจะมีอะแต่ผมไม่เคยเจอ ส่วนกับคนที่เขาไม่คิดจะเล่นอยู่แล้ว ต่อให้เขาไม่ได้ดูหรือว่าดูยังไงเขาก็ไม่ซื้อเหมือนเดิม เพราะว่าบางทีที่เขาดูอะเขาอาจจะชอบดูเพราะว่าเขาชอบตัว creator คนนั้นเฉยๆซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่เกมเมอร์หรือว่านักเล่นเกมเลยก็ได้ เพราะงั้นเรื่องสายดูเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเป็นปัญหาต่อยอดขายเท่าไหร่เอาจริงๆแล้วผมว่ามันก็คล้ายๆช่องทำรีวิวนั่นแหละครับ มันแค่จะต่างกันตรงที่ว่ารีวิวอะมันอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบการ spoil คืออยากเล่นเองนั่นแหละกะจะซื้ออยู่แล้ว แต่ว่าขอใครสักคนมา confirm คุณภาพหน่อยได้ไหม ส่วนช่องประเภทที่เขาทำพวก Let's Play ทำพวก live stream อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกัน มันจะต่างกันตรงแค่ว่าช่องพวกเนี้ยเขาอาจจะไม่เหมาะเฉยๆกับคนที่กลัวการ spoil เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะว่าสุดท้ายแล้ว คนที่อยากเล่นยังไงเขาก็ซื้อ อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนผมชอบดู Heartrocker มากเลย เพราะว่าผมไม่มีคอมเล่น ผมดู Dying Light ของพี่แกประมาณ 4-5 รอบอะแต่สุดท้ายแล้วผมก็ซื้อมาเล่นเองอยู่ดี แม้ว่าผมจะจำพวกเนื้อเรื่องกับบทสนทนาได้หมด คือตอนนี้ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้ไปดูคนอื่นเล่นแล้วเหมือนเมื่อก่อน ก็คือเรามีคอมแล้วว่าเราจะไปดูทำไมอะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ดูเลย 100% ผมก็มีดูบ้าง แต่จะดูแค่พวกแบบดู trick การเล่น ไม่ก็ถ้าเกิดหาทางไปต่อไม่เจอก็จะไปดูสักหน่อย หรืออย่างมากเลย ผมก็ดูพวกช่องที่เขาเล่นแบบโชว์เทพตบบอสแบบ no damage อะไรพวกนั้น ซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบผมก็ได้ บางคนเขาอาจจะชอบดูก่อนดูให้รู้ทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาไม่ชอบอารมณ์เซอร์ไพรส์หรือไม่ก็ไม่ชอบเวลาที่หาทางไปต่อไม่เจอเพราะฉะนั้นเรื่องที่คุณดูแล้วคุณมีความสุขยังไงมันก็ไม่ผิดแค่ถ้าเกิดคุณอยากจะสนับสนุนวงการเกมจริงๆคุณจะอุดหนุนผู้พัฒนาเขาบ้างก็ได้มีหลายคนนะครับที่เขารักและเขาอยากจะสนับสนุนเฉยๆเกมจะห่วยหรือจะดีอันนี้ไม่รู้คือฉันรักของฉันน่ะแค่ได้อุดหนุนให้วงการเกมมันได้ไปต่อแค่นั้นก็พอแล้วซึ่งมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคนแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อมจะดูอย่างเดียวไปก่อนก็ไม่มีใครว่าเพราะว่าบางทีการเล่นเกมให้มันสนุกมันเป็นเหมือนกับจังหวะในชีวิตเหมือนกันวันนี้อาจจะอยากแค่ดูไม่อยากเล่นพอถึงวันหนึ่งที่คุณมีเครื่องมีไฟในการเล่นพร้อมคุณอาจจะอยากลองซื้อเกมนั้นมาเล่นดูก็ได้ใครจะรู้ล่ะเอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยคุณไม่ต้องคิดมากเลยถ้าเกิดคุณสงสัยว่าทำไมการดูมันสนุกกว่าการเล่นเองซะงั้นคนเรามันไม่มีทางหรอกที่จะมาชอบอะไรเหมือนกันบางคนทุกเสี้ยวประสบการณ์ต้องมาจากประสบการณ์จริงส่วนบางคนไม่ชอบเล่นเกมอะแต่แค่อยากรู้เฉยๆว่าเกมเนี่ยเนื้อเรื่องเป็นยังไงส่วนบางคนยังไงก็ได้ชอบทั้งดูชอบทั้งเล่นหรือไม่ก็ไม่ดูแล้วก็ไม่เล่นเลยได้หมดคิดดูขนาดคนที่เขาซื้อมาแค่สะสมแล้วก็ไปนั่งดูคนอื่นเล่นเขายังมีคนแบบนี้เลยเห็นไหมครับว่าคนเราอ่ะมันมีหลากหลายประเภทเรามีชีวิตมีกิจวัตรมีรสนิยมการเสพสื่อที่ไม่เหมือนกันดังนั้นการจะให้มาชอบอะไรเหมือนกันมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีความสุขอะทำไปเถอะถ้ามันไม่ผิดกฎหมายแค่ถ้าเกิดมีโอกาสผมอยากแนะนำว่าเกมที่เราเคยไปดูอะลองไปหามาเล่นดูสักทีนึงมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่คุณอาจจะรู้สึกดีอย่างคาดไม่ถึงซึ่งในจุดเนี้ยผมก็ไม่ confirm ว่าเล่นเองแล้วมันจะสนุกแค่ไหนคุณอาจจะกลายเป็นแบบผมที่ไม่อยากดูคนอื่นเล่นอีกต่อไปเลยก็ได้หรือไม่อาจจะรู้สึกว่าเล่นแล้วกลับไปดูคนอื่นเล่นเหมือนเดิมอะดีแล้วของแบบเนี้ยยังไงมันก็ต้องลองครับลองดูเถอะไม่เสียหายเกิดมาทั้งทีก็ต้องกล้าออกจาก comfort zone ดูนิดนึงและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับเป็นสายไหนกันเป็นสายเล่นหรือว่าสายดูหรือว่าเป็นมันทั้งสองสายอย่าลืมมาแชร์ให้ฟังกันด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะฮะสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน อย่างที่บอกนะครับว่าข้อมูลที่ผมเอามาพูดในวันนี้มันไม่ใช่ข้อมูลจากงานวิจัย มันก็แค่ความเห็นส่วนตัวบวกกับข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมเก็บมาจากโซเชียลในกลุ่มเล็กๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นฟังเอาสนุกและก็คิดตามเล่นๆก็พอ เพราะความจริงถ้าเกิดทำวิจัยจริงจังมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ ดังนั้นคลิปนี้ไม่ต้องซีเรียสไปกับมันครับอ่ะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะทำคลิปยาวคลิปสั้นสลับกัน คลิปยาวๆเนี่ยผมจะใช้เวลาเต็มที่เลยประมาณ 1 อาทิตย์ไม่ก็นานกว่านั้น ส่วนคลิปสั้นๆประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยผมดองไว้เยอะ ใช้เวลาทำจริงๆ ก็น่าจะประมาณ 2 วันก็น่าจะเสร็จแล้ว ดังนั้นช่องนี้ก็จะเลยมีทั้งคลิปแบบ 10-15 นาทีกับ 20-30 นาทีปะปนกันไป ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามเขียนมันออกมาให้ดีที่สุด แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ